สวัสดีครับ มาอัปเดต เราปลูกแตงกวาใน ยางรถยนต์นะครับ อันนี้อายุได้ประมาณ 10 กว่าวัน ต้นก็จะประมาณนี้ แปลงนี้คือ ที่เราปลูกผักบุ้งนะครับ เราถอนผักบุ้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปลูกแตงกวา น้องเต่าทองเยอะเลย หยอดเมล็ดนะครับ หยอดไปแล้วก็ใส่ขี้วัว ต้นก็จะงาม อันนี้น้องหอยทาก น้องหอยทากสอยไปแล้วนะครับ กอนี้ แถวนี้ก็ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ ถ้าโตขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพ่นน้ำหมัก น้ำหมักปลานะครับ กับ EM จะให้ผลผลิตได้ดีมากเลยนะครับ ลูกก็จะดก เป็นปลาทะเลนะครับ น้ำหมักปลาทะเลกับ EM จะทำให้ผลผลิต ออกดกมากเลยนะครับ น้ำหมักปลาทะเลใน Shopee Lazada เขาขายออนไลน์มี ทั่วไปนะครับ หาซื้อได้เลย ทำให้ผลผลิต งามมาก วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไอจะมาอัปเดตให้ดูอีก ตอนออกลูกกับเก็บผลผลิตว่า จะได้ผลผลิตเยอะขนาดไหน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ